บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงพระสังฆคุณ บทว่า อัญชลิกรณีโย นำพระสังฆคุณบทนี้ แปลว่า ผู้ควรกระทำ อัญชลี คือพนมมือไหว้ อันหมายความว่า เป็นผู้ควร รับ คารวะ คือความเคารพ เพราะเหตุที่ หมู่แห่ง สาวก ที่เรียกว่าสาวกสังฆะ สาวกสังโฆ ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นต้น ดังบทสวดสรรเสริญ ว่าสัทธัมมโย แปลว่า เป็นผู้เกิดจากสัทธรรม ประกอบด้วย สุปฏิปัตติคือปฏิบัติดีเป็นต้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นผู้ควรกระทำความเคารพ มีกระทำอัญชลี พนมมือไหว้เป็นต้น อันการแสดงความเคารพนั้น พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้ มีความเคารพ ในพระศาสดา พระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ อันเป็น รัตนะทั้งสาม รัตนะทั้งสามนี้ เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพ และความเคารพนั้น ก็ได้แก่ การอภิวาท กราบไหว้ อภิวาทกราบไหว้ อย่างเดียว บ้าง อภิวาทกราบไหว้พร้อมกับ เปล่งวาจา สรรเสริญพระคุณบ้าง การลุกขึ้นยืนรับ การกระทำอัญชลี คือพนมมือไหว้ การแสดงความนอบน้อม อย่างอื่นต่างๆ การกระทำสามีจิกรรม อันหมายความว่าการกระทำที่เหมาะสม อันแสดงถึงว่ามีความเคารพ เพราะฉะนั้น การแสดงความเคารพนั้น จึงมีวิธีทำต่างๆที่แสดงออกทางกายทางวาจา และด้วยใจ ที่มีความเคารพ นับถือ อย่างแท้จริง อัน ความเคารพนี้ พระพุทธเจ้าเองก็ได้ตรัสไว้ว่า เป็นสิ่งที่ทุกคน พึงมี คือพึงมีที่เคารพ บุคคลที่เคารพ สิ่งที่เคารพ และ กระทำความเคารพ ในบุคคลที่ควรเคารพในสิ่งที่พึงเคารพ ในที่ที่พึงเคารพ ดังกล่าวนั้น ทุกๆคนจะไม่มี ที่เคารพ บุคคลที่พึงเคารพ วัตถุที่พึงเคารพเสียเลยนั้น ย่อมอยู่เป็นทุกข์ และย่อมชื่อว่า ได้ขาดสิ่งที่ควรจะมี ควรจะทำ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ก็ได้ตรัสไว้ว่า พระองค์ไม่ทรงเห็นบุคคล หรือวัตถุ หรือที่พึงเคารพอื่น ในโลก ทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลกทั้งหมด แต่ ก็เลยทรงพิจารณาเห็นว่า แม้พระองค์เอง จะไม่มี ที่ เคารพเสียเลย ก็หาควรไม่ จึงได้ทรงแสวงหา ว่าจะพึงเคารพในอะไร ก็ได้ทรงพบว่า พึงทรงเคารพในพระธรรม หรือสัทธรรมหรือสัทธรรม จึงทรงเคารพในพระธรรมหรือพระสัทธรรม และก็ได้ตรัสไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต ก็ได้ทรงมีพระสัทธรรมเป็นที่เคารพ มาแล้วในอดีต พระพุทธเจ้าในอนาคต ก็จะมีพระสัทธรรมเป็นที่เคารพในอนาคต พระพุทธเจ้าในปัจจุบัน คือพระองค์เอง ก็ทรงมีพระสัทธรรมเป็นที่เคารพอยู่ และก็ได้ตรัสสอนไว้โดยทั่วไปว่า บุคคล พึงกระทำความเคารพพระสัทธรรม เมื่อระลึกถึง ศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ดังนี้ และก็ได้ตรัส อธิบายไว้ด้วยว่า ทรงปฏิบัติอย่างไร จึงชื่อว่าทรงเคารพพระสัทธรรม ทรงอธิบายว่าคือทรง แสดงธรรมสั่งสอน แก่บุคคล ทุกชั้น ทุกคน ด้วยตั้งพระหฤทัย สงเคราะห์ สม่ำเสมอกันหมด ไม่มีเลือก ว่าถ้าเป็นบุคคลชั้นสูง จึงจะทรงแสดงธรรม ที่ประณีต ถ้าเป็นบุคคลชั้นต่ำก็ทรงแสดงธรรม ที่ไม่ประณีต หาได้ทรง ตั้งพระ หฤทัยดังนั้นไม่ แต่ทรงตั้งพระหฤทัยสม่ำเสมอกันหมดมุ่งสงเคราะห์สม่ำเสมอกันหมด ในบุคคลทุกชั้นทุกประเภททุกคนที่ทรงแสดงธรรมสั่งสอน มุ่งสุขประโยชน์ แก่ผู้รับเทศนาทุกคนเป็นที่ตั้ง ทรงปฏิบัติดังนี้ คือเป็นการทรงแสดงความเคารพ พระธรรมหรือพระสัทธรรม ดังนี้ และสำหรับ บุคคลทั่วไปนั้น จึงพึงเคารพพระสัทธรรม หรือพระธรรม ในการปฏิบัติทั้งปวง ตามเนติของพระพุทธเจ้า แต่ว่าบุคคลทั่วไปนั้น ย่อมมีบุคคล หรือสิ่ง หรือสถานที่อันเป็นที่พึงเคารพ ดังเช่น บุตรธิดาก็เคารพในมารดาบิดา ศิษย์ก็เคารพในครูอาจารย์ พระสกนิกร คือประชาชนผู้อยู่ในปกครอง ก็เคารพในผู้ปกครอง ซึ่งมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผู้ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม และ พุทธบริษัท ก็เคารพในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดังนี้เป็นต้น และนอกจากนี้ ก็ยังมีบุคคลหรือสิ่ง หรือวัตถุอันเป็นที่พึงเคารพอย่างอื่น อีกมาก จึงอาจจะปันบุคคลได้เป็นสองจำพวก คือจำพวกหนึ่ง เป็นผู้ที่พึงเคารพ หรือตั้งอยู่ในฐานะที่พึงเคารพ อีกจำพวกหนึ่ง เป็นผู้กระทำความเคารพ หรือควรกระทำความเคารพ ในบุคคลที่พึงเคารพนั้นๆเพราะฉะนั้น เมื่อตั้งอยู่ในฐานะใด ก็พึงปฏิบัติ ให้เป็นผู้สมควรแก่ฐานะนั้น เช่นเมื่อตั้งอยู่ในฐานะที่ เป็นที่เคารพของเขา ก็ปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรที่เขาจะพึงเคารพได้ เช่นเมื่อเป็นมารดาบิดา ก็ปฏิบัติตนให้เป็นมารดาที่บิดาที่ดี อันบุตรธิดาจะพึงเคารพ เป็นครูอาจารย์ก็ปฏิบัติ ให้ตนให้เป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ที่ศิษย์จะพึงเคารพ เป็นผู้ปกครอง ก็ปฏิบัติตนให้เป็นผู้ปกครองที่ดี ตั้งอยู่ในธรรมปกครองโดยธรรม ที่ผู้อยู่ในปกครองจะพึงเคารพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดานั้น ย่อมทรง ปฏิบัติ เป็นที่พึงเคารพ อย่างสูงสุดโดยแท้ ไม่มีบกพร่อง และเมื่อ ผู้ที่ ตั้งอยู่ในฐานะที่ผู้อื่นพึงเคารพ ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเป็นที่เคารพของเขาดังนี้ก็ชื่อว่า ทำตนให้เป็นผู้พึงเคารพได้โดยแท้จริง ส่วนบุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ พึงทำความเคารพนั้น เช่นบุตรธิดาก็พึงทำความเคารพ ต่อมารดาบิดา ศิษย์ก็พึงทำความเคารพต่อครูอาจารย์เป็นต้นดังกล่าวแล้ว ก็ปฏิบัติตน ทำความเคารพ ในบุคคลที่พึงเคารพ ไม่ ทำจิตใจให้กระด้าง ไม่แสดงตนกระด้าง ไม่เคารพ อันเป็นการปฏิบัติลบหลู่ ท่านผู้มีคุณพึงเคารพ เพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ในฐานะที่พึงกระทำความเคารพ ก็ ปฏิบัติทำความเคารพ ด้วยดี ส่วนบุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ พึงทำความเคารพนั้น เช่นบุตรธิดาก็พึงทำความเคารพ ต่อมารดาบิดา ศิษย์ก็พึงทำความเคารพต่อครูอาจารย์เป็นต้นดังกล่าวแล้ว ก็ปฏิบัติตน ทำความเคารพ ในบุคคลที่พึงเคารพ ไม่ ทำจิตใจให้กระด้าง ไม่แสดงตนกระด้าง ไม่เคารพ อันเป็นการปฏิบัติลบหลู่ ท่านผู้มีคุณพึงเคารพ เพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ในฐานะที่พึงกระทำความเคารพ ก็ ปฏิบัติทำความเคารพ ด้วยดี ทั้งจิตใจ ทั้งกายทั้งวาจา พระพุทธเจ้า ได้ตรัส สรรเสริญความเคารพไว้ว่า เป็นมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญอันอุดม และได้ตรัสไว้ว่าเป็นเครื่องเจริญ อายุวรรณะสุขภละ ดังที่ พระสงฆ์ได้สวดอนุโมทนากันอยู่เป็นประจำ ว่าอภิวาทนสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน ผู้อภิวาท กราบไหว้ อ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้เจริญทั้งหลาย อยู่เป็นนิจ จัตตารโอธรรมาวัฏันติ ธรรม สี่ประการย่อมเจริญ อายุวันโนสุขังบลัง คืออายุหนึ่ง วันนะผิวพรรณหนึ่ง สุขหนึ่ง พละคือกำลังหนึ่ง ดังนี้ ความเจริญอายุวันนะสุขาพละ เป็นผลของ การปฏิบัติ อภิวาท อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้เจริญทั้งหลายเป็นนิจ และผู้เจริญคือวุฒบุคคลทั้งหลายนั้น โดยทั่วไปก็แสดงไว้สาม คือเจริญโดยชาติมีชาติสูง เจริญโดยวัย คืออายุ และเจริญโดยคุณ คือคุณงามความดี พระสงฆ์ คือหมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น กล่าวได้ว่า เป็นผู้เจริญโดยคุณ มีสุปฏิปฏิปฏิบัติดีเป็นต้น และก็กล่าวได้ว่าเจริญโดยชาติ คือเมื่อ ได้เข้ามา เป็นสงฆ์ ก็ชื่อว่า ได้เกิดใหม่ในอริยชาติ คือชาติ ที่เป็นอริยะ ประเสริฐ หรือชาติของบุคคลผู้เป็นอริยะ คือผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้น จึงชื่อว่าเจริญด้วยชาติดังกล่าวด้วย และเมื่อมีวัยเจริญ ก็เจริญโดยวัยประกอบเข้าอีก เพราะฉะนั้น จึงเป็นบุคคลที่พึงกระทำความเคารพ พระพุทธเจ้า และพระธรรมก็เช่นเดียวกัน และก็จะต้องพึงกล่าวว่า พึงกระทำความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมยิ่งขึ้นไปกว่า เพราะฉะนั้น ในบทสังฆคุณนี้ จึง ใช้เพียงคำว่าอัญชลี พนมมือไหว้ อัญชลีกรณีโย ควรกระทำอัญชลีพนมมือไหว้ เป็นการแสดงถึงการกระทำความเคารพ ที่ ลดหลั่นลงมาจากพระพุทธเจ้าและพระธรรม แต่ก็รวมอยู่ ใน จำพวกเป็นบุคคลที่พึงกระทำความเคารพด้วยกัน เพราะฉะนั้น เมื่อ บุคคล มาตั้งใจ สวด สดุดี พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พนมมือ กราบไหว้ ในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ จึงชื่อว่า ได้ ประสบมงคล เหตุให้ถึงความเจริญ เจริญอายุ วรรณะสุขภละ เจริญศรัทธาปสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใส และเจริญใน ที่ทั้งปวง ในกาลทุกเมื่อ อัน บุคคลผู้ที่ปฏิบัติตนดี เหมาะสม แม้เป็นคฤหัสถ์ ก็ชื่อว่าเป็นที่พึงเคารพของเทพและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ ดังเช่นที่ มีแสดงไว้ว่า มาตลีเทพบุตร ได้ถามท้าวสักกะ ที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์ จอมเทพ ว่า ท้าวสักกะ นับถือ ในบุคคลเช่นไร ท้าวสักกะก็ ตรัสตอบว่า คฤหัสถ์ผู้ใด เป็นอุบาสกมีศีล บำรุงเลี้ยงดูภริยาโดยธรรม เรานอบน้อมคฤหัสถ์ผู้นั้น ดังนี้ อันแสดงว่าแม้จอมเทพเอง ก็ ให้ความยกย่องนับถือ คฤหัสถ์ผู้ซึ่ง เป็นอุบาสกตั้งอยู่ในธรรม ปฏิบัติตน ไว้โดยชอบในครอบครัวของตน ส่วน ผู้ที่ พึงเป็นที่เคารพ เช่นว่าครองผ้ากาสาวพัส ผ้าย้อมกลักย้อมน้ำฝาด เป็นภิกษุสมณเณรในพุทธศาสนา ก็ตาม หรือเป็นนักบวชภายนอกพุทธศาสนาก็ตาม แต่ปฏิบัติตนไม่ถูกไม่ชอบ คือไม่ปฏิบัติดีเป็นต้น ก็ไม่เป็นผู้ที่พึงเคารพ ดังที่มี แสดงเป็นชาดกว่า ฝูงช้าง ซึ่งมีช้าง พระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้า เมื่อพบ พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งครองผ้ากาสาวพัส ช้างโพธิสัตว์ผู้เป็นหัวหน้า ก็ย่อกายลงแสดงความเคารพ ช้างอื่นๆทั้งหลาย ก็กระทำความเคารพพระปัจเจกพุทธเจ้า ตาม ได้มีพรานช้างผู้หนึ่ง ได้เข้าไปล่าช้าง ถึงในเขต ฝูงช้างของพระโพธิสัตว์นั้น สังเกตเห็นอาการอันนั้น จึงได้ หาผ้า กาสาวะ ผ้าย้อมกลักย้อมน้ำฝาด มาคลุมตัว แสดงให้เป็นเหมือนอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้า ช้างทั้งหลายทีแรกผ่านมาก็ทำความเคารพ แต่พรานช้างนั้นก็คอยจ้อง ที่จะแทงช้างตัวสุดท้าย เมื่อช้างตัวสุดท้ายมาถึง ก็แทงช้างตัวสุดท้ายนั้น ต่อมา หัวหน้าช้างซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นั้น ก็คอยสังเกตจับได้ ก็แสดงความกำราบ ด้วยถ้อยคำ ว่าผู้ใดที่ ยังไม่สิ้นกิเลส ที่เป็นเหมือนอย่างน้ำฝาด ปราศจาก ธรรมะคือความข่มใจ สัจจะความจริงใจ ย่อมไม่ควร แก่ผ้ากาสาวะ ผ้าย้อมกลักหรือย้อมน้ำฝาด ส่วนผู้ใดที่สิ้นกิเลสที่คลายกิเลสเหมือนอย่างน้ำฝาดเสียได้แล้ว มีศีล ประกอบด้วย ธรรมะความข่มใจสัจจะความจริง ย่อมควรแก่ผ้ากาสายะหรือกาสาวะคือผ้าย้อมน้ำฝาด ย้อมกลัก ดังนี้ เพราะฉะนั้น บุคคลที่ ตั้งอยู่ในฐานะ อันพึงเป็นที่เคารพ หรือว่า ครองเพศ ที่พึงเป็นที่เคารพ หากไม่ปฏิบัติตนให้สมกับเป็นที่พึงเคารพแล้ว ก็ย่อมจะไม่ได้รับความเคารพ และย่อมจะได้รับ ความพิบัติ ความเป็นอัปมงคล ฉะนั้น เมื่อ อยู่ในภาวะอันเป็นที่พึงเคารพ ทั้งบรรพชิตทั้งฆราวาส ก็พึงปฏิบัติตนให้สมควรเป็นที่เคารพด้วย คือให้ควร กระทำอัญชลีพนมมือไหว้ ดัง บทพระสังฆคุณนี้ และความที่จะเป็นผู้สมควรดังนั้นได้ ก็ต้องเป็นผู้ประกอบโดยสุปฏิปัติปฏิบัติดีเป็นต้น ดังที่แสดงมา ในบทพระสังฆคุณโดยลำดับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป